For me on the way of beginning, find me and this world, and this world.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็มาพบกับเกม Counter Side นะครับ พบกับรายการ Counter Side หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใน อี พี ที่สี่ แล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าเป็นไกด์เกี่ยวกับการใช้อ่า อีเทเรียมกันละกันนะครับผม ซึ่งเป็น stamina ของเกมนี้นะ เป็นเหมือนคำเตือนสำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งการใช้เนี่ยผมว่าหลายๆช่องหรือว่าหลายๆอ่าสตรีมเมอร์เนี่ยน่าจะพอแนะแนวเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับ แต่มีอยู่บางอย่างที่ผมเป็นห่วงครับ ผมเลยอยากทำคลิปคลิปนี้นะเพื่อเพื่อนๆนะเตือนสำหรับคนเล่นใหม่ครับ มันน่าจะยังไม่สายนะ ผมไม่มั่นใจว่าผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ยผมทำคลิปทันหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะ สำหรับคลิปของอ่าการใช้ Stamina หรือว่า Eternium นะครับผมนะซึ่งเป็น Stamina ของเกม Counter Side เนี่ยนะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือ Eternium ที่มาจากการ Level Up ของ ไอ ดี เรานั่นแหละนะฮะ ที่มันจะแจกตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน มาจนกระทั่ง สี่พัน นะครับ คือยิ่ง Level Up ก็จะมีการแจกพวก Eternium พวกนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ประเด็นคือมันจะมีนิสัยของการเล่นเกมของพวกเราในอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือพอเราเห็นอะไรแดงๆเนี่ยไม่ได้เราจะต้องกดรับทั้งหมดถูกต้องไหม ผมก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับมือใหม่อะครับ ถ้าใครขี้เกียจก็กดรับทั้งหมดก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากใช้ stamina แบบมีประสิทธิภาพ ได้มากที่สุดนะครับ แนะนำว่าให้ทำตามนี้นะ อย่างแรกเลยก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยดูที่ตรงนี้ครับ Eternium ที่เรามีอยู่นะ อย่างตอนนี้ผมมี เก้าพัน แล้วก็ผมสามารถ stack Eternium ได้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เนี่ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับ Max Level นะครับ เอาหายไปอีกแล้ว ก็คือประเด็นที่ผมจะบอกก็คือว่าสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรทำคือเคลียร์สต็อกของ Eternium ให้ได้ก่อนครับ แล้วค่อยไปใช้ในจดหมายนะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลมากที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆเนอะที่เป็นมือใหม่แล้วกลัวว่าเพื่อนๆจะเสียโอกาสเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนๆเล่นไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่า ตัวของ Stamina หรือว่า Eternium เนี่ยมันเกินสต็อกใช่ไหมมันจะไม่มีการ regen ครับ regen Stamina เนี่ยอย่างเพื่อนๆจะเห็นนะครับประมาณ ห้า นาทีครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะบวก เจ็ดสิบห้า Eternium นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่มันยังไม่เต็มสต็อกนะครับมันก็สามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นที่เพื่อนๆควรทำเลยนะครับก็คือเพื่อนๆควรจะเคลียร์สต็อกให้ว่างไว้เสมอนะครับพอเราไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยมันจะได้ regen อีเทเรียมไปเรื่อยๆนะครับ และให้เพื่อนๆเนี่ยคำนึงใหม่ครับว่าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เราเล่นเยอะเนี่ยเราก็เคลียร์นี้ให้หมดก่อนถูกต้องไหมและเราก็ค่อยไปเอาเจ้าอีเทอร์เนียมเนี่ยแหละครับจากในจดหมายเนี่ยเอาไปใช้แทนนะครับผมก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ stamina ได้อย่างไม่มีวันหมดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียดายเวลาที่ regen ด้วยนะครับเพราะการเอาอีเทอร์เนียมทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในคลังทั้งหมดเนี่ยมันจะเกินสต็อกแน่นอนครับแล้วมันทำให้การ regen เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนะครับผมเพื่อนๆจะเสียเวลาการ regen อีเทอร์เนียมตรงนั้นเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าข้อควรระวังสำหรับการใช้วิธีนี้นะครับเป็นข้อควรระวังเลยนะครับก็คือจดหมายแต่ละฉบับนะฮะจะมีเวลาหรือระยะเวลาการหมดอายุฮะซึ่งจะบอกตลอดนะครับว่าเหลืออีกกี่วันเหลือเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้จดหมายอันล่างสุดของผมเนี่ยเหลือระยะเวลาอีกสองวันยี่สิบสามชั่วโมงนะครับในกรณีที่ผมลืมมารับของรางวัลตรงนี้และหมดระยะเวลาเท่ากับว่าผมจะไม่สามารถรับตัวอีเทอร์เนียมนี้ได้เป็นอันขาดอีกเลยนะฮะคือหายสาบสูญครับและโคตรเปล่าประโยชน์เลยนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นก็รู้งี้เก็บเอาไว้ในคลังก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องพูดถึงวินัยของเพื่อนๆในการจัดสรรทรัพยากรด้วยนะครับผมว่าควรจะมารับอะไรยังไงแล้วก็ต้องหมั่นเช็ค mailbox อยู่เสมอนะว่าอีเมลอีเทอเรียมอันไหนที่กำลังจะหมดก่อนก็เลือกรับอันนั้นไปก่อนนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็วานกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องสำเภากาไก่หน่อยนะครับผมก็ผมก็จะพยายามออกคลิปไกด์แนวทางแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผม
The madness in your shadow. I want to say goodbye for your soul.